เย้ เอ้ยอีอ้วน อะไร หน้ามันอ้วนมากฉันก็ขยับไม่เป็นละสิ ที่หลังนะอย่าเรียกว่ากูอ้วนอีกครั้งนะ ข่าวรู้นะคะได้รายงานมาว่ามีไอ้อ้วนคนหนึ่งชื่อปิ๊ปปอลี่ อ้วนอ้วนน้ำหนักเกินไปสูง800ฟุตปะไม่ใช่17 ฟุตนั่นเองครับ มีได้ข่าวมาว่ามีไอ้อ้วนนั่งกำลังนั่งชิงช้าอยู่แต่มีผู้หญิงด่ากันย้ำอย่าออกจากบ้านย้ำอย่าออกจากบ้านนะครับ เคลียร์ โอ้โอ หยุดจะนี่นะ โอ้ยเกือบโดนจับจะได้แล้วเชียว นี่ไอ้หนูที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเนี่ย ที่นี่เกิดขึ้นจากพวกคุณ คุณมันนั่งจนน้ำหนักเกินไปและไอ้อ้วนพวกนี้ทำไมทุกคนไม่พอใจกันหมด และไอ้อ้วนด้วยไอ้หน้าแหกไอ้และก็ไอ้ปอดแหกและท้องใหญ่ด้วยไอ้อ้วนไอ้น้ำหนักตกไอ้ข้อศอก น้ำหนักเกินไปด้วยความหวาดกลัวกินเยอะมากไป โดยไม่รับอนุญาตจากใครโดยไม่มีโปรตีนเลย ที่นี่ดูไม่แย่เลยนะ ก็ไม่ได้แย่หรอก หนูน่าเกลียดอีอ้วนค่ะ นี่ไอ้หนู ช่วยหลบในถังขยะหน่อยดิ ไม่คุณสมควรโดนแล้ว นี่อย่าทำให้ฉันโกรธดิอีหนุ่ม โอ้ยมันอยู่นี่ เชี่ย